น้ำหมักอาจารย์ต้น1ลิตร
สูตร2 1ลิตร
ปุ๋ย1กิโลนะ
หนึ่งปุ๋ยอินทรีย์อะไรก็ได้
ใช่ยี่ห้ออย่างก็ได้ผู้ใด
ว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์
ผู้ใดเฮ็ดหยังมาขายเอาซื้อเอา
<laughs> แล้วก็ขูดก่อนใช่ไหม
เนี่ย แล้วก็ แม่นครับ
ขูดก่อนแล้วก็
น้ำหมักอาจารย์ต้นลิตรหนึ่งน้ำลิตรหนึ่งปุ๋ยกิโลหนึ่ง
ผสมกันเลยแม่นบ่
ทิ้งไว้คืนหนึ่ง
ทิ้งไว้คืนหนึ่งด้วย
แล้วพรุ่งนี้ก็เอามีดมา
โอ้โห
ถากๆไก่เกียบที่ใส่ไว้
ขี้ไก่แกบเนาะมันยังกินอยู่เลยเนี่ย
ปีที่แล้วเอาเคมีมาฝังไว้นี่
เอาเคมีมาสร้างไอ้ใส่กับขี้ไก่แกบ
มาขุดหลุมแล้วก็ฝังไว้ในจุดนี้ฮะเอามันลองมากินตรงจุดเดียวกันเลย
<laughs> โอ้นี่เดินทางสายกลางครับดูดิ ทั้งขี้ไก่แกบทั้งปุ๋ยเคมีเราต้องใส่ด้วยกันนะครับแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้คือ น้ำหมักสูตร2ของจารย์ต้นนะพ่นไป3ครั้งเนาะ
ครับ
คำตะกร้าสกลนครครับวันนี้มาส่งน้ำหมักแล้วก็ ที่มาส่งจริงๆก็ เท่าแก่เพิ่นก็สั่งออนไลน์นะครับแต่ว่า ก็มาดู อยากมาดูสวนเพื่อนนี่แหละว่าเป็นยังไงฉีดไป3ครั้งแล้วก็ประทับใจนะเอามาส่งเองด้วย อยากมาเยี่ยมชมมารีวิวนะครับให้ FC ได้ดู นี่ฮะ ฝนตกฮะวันนี้ไม่กรีดแต่ก็จะขอให้เจาะให้ดูหน่อยสักหน่อย
จากต้นกล้วยสองอัน
ไหนไปดูดิต้นป่วย ต้นที่มันป่วยนะฮะ
แต่ว่าใบเขาดีอยู่แล้ว
ต้น ตั้งแต่ฉีดน้ำหมักมาก็ใบเขียวปึ๊กหมดแล้วนะ
เนี่ย อันน้ำหมักอาจารย์ต้นแช่กับปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็มาทา
นะครับ อะไรนะหมายถึงว่าเอาน้ำหมักเดี๋ยววิธีการ
พอก น้ำหมักอาจารย์ต้น1ลิตร
สูตร2 1ลิตร
ปุ๋ย1กิโลนะ
หนึ่งปุ๋ยอินทรีย์อะไรก็ได้
ใช่ยี่ห้ออย่างก็ได้ผู้ใดเฮ็ดหยังมาขายเอาซื้อเอา
ว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ <laughs> แล้วก็ขูดก่อนใช่ไหม
เนี่ย แล้วก็ แม่นครับ
ขูดก่อนแล้วก็
น้ำหมักอาจารย์ต้นลิตรหนึ่งน้ำลิตรหนึ่งปุ๋ยกิโลหนึ่ง
ผสมกันเลยแม่นบ่
ทิ้งไว้คืนหนึ่ง
ทิ้งไว้คืนหนึ่งด้วย
แล้วพรุ่งนี้ก็เอามีดมา
โอ้โห
ถากๆแล้วก็ สโลมเลยครับ
สุดยอดวิธีการเลย
เนี่ยมัน
คือเนี่ยต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติม
ได้ผิวใหม่แล้วนะครับเนี่ย
ดูได้ผิวใหม่สร้างเร็วมากเลย
เนี่ยถ้า
ฉีดเพียวๆยังไม่สร้างเร็วขนาดนี้เลย
เฮาบ่ถากนี่มันบ่สร้างอาจารย์
แต่ต้องถากด้วยนะ FC ถากผิวเอามีดเอาอะไรก็ได้ขูด
เนี่ย เอาถากบางๆก็ได้
ถากบางๆพอมันเป็นแผลนิดนึงไม่ได้ลึกนะครับ แล้วก็ชโลมเลยเห็นบ่
แม่นครับ ถ้ามันเป็นโคนอ่ะอาจารย์
ฮะ
ทำให้มันเป็นโคนตุ่มอ่ะ
ขอดูทำอะไรนะ
ทำปุ๋ยอินทรีย์กับน้ำหมักอาจารย์อ่ะมันเป็น
อธิบาย ทำให้เป็นขี้โคลน
ขี้ตมขี้โคลนอ่ะแต่เขาใส่มือนี่
เหมือนดินเหนียวเลยเหมือนดินน้ำมันเลยมาชโลมตรงนี้
ถ้าเหมือนเขา แม่น ถ้าโอบลงไปเลย
อบทั่วไหมฝั่งนี้ก็ทั่วไหม
ตรงไหนที่ว่าเขาจิ้มดูก่อนว่าถ้ามันมีน้ำยาเขาก็ไม่ต้องถากนะ
มองไหนหน้าตายเขาก็
มองไหนที่เป็นเชื้อราเปลือกดำอ่ะเขาก็เน้นตรงนั้นนะ
ถาก เสื้อลาเปลือกดำๆมาไวมาก
ครับ
แล้วมันจะอยู่นาน
ถ้าจิ้มนี่มีน้ำยางไปได้นี่
แม่
แต่ว่าหน้าหนาวเดี๋ยวผมจะลองกรีดเบิ่ง
อาจารย์ก็รู้ ใช่ใช่ รู้ดูสภาพนี่จิ้มมีน้ำยางมัน แต่ว่ารอให้มันสร้างเปลือกใหม่สักหน่อยก่อนหนาๆก่อน
แต่ต้นนี้กรีดไปแล้วปีที่แล้ว ต้นนี้กรีดเอาแล้วปีที่แล้ว
กรีดเอาแล้ว
ช่วงหน้าหนาว ได้หลายถ้วยแล้ว
แต่ว่าปีนี้ก็มารักษาอีกใช่ไหมเนี่ย
แม่น
รักษาเหมือนเดิม
แม่นครับ
โอ้ ต้นนี้ก็รักษา
ต้นนี้ก็รักษาคือกัน
สูตรเดียวกันเหรอครับ
สูตรเดียวกันเนี่ย
เออ จิ้มแล้วก็มีน้ำยางหมดแหละ แต่เรายังไม่ได้เอาหรอกรอมันสร้างเปลือกใหม่
มันก็
โอ้ สร้างเปลือกใหม่หมดแล้ว
ครับ
โอ้
ไอเนี่ย ไอพวกที่เป็นร่องๆ สิ ส่วนมากสิเป็นเชื้อราเขาทำลาย